สวัสดีค่ะจั๊กกะหราดการ์เด้นนะคะ จะพามาดูร้านของพี่กุ้งนะคะ ร้านของพี่กุ้งมีไม้สวยๆมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่กุ้ง
ครับสวัสดีครับ
พี่กุ้งขอเบอร์โทรหน่อยค่ะ
เบอร์ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
หนึ่งเก้าหก
หนึ่งเก้าหก
หนึ่งห้าเก้าสี่
หนึ่งห้าเก้าสี่นะคะ ร้านพี่กุ้งนะคะ
ครับ
วันนี้มาดูกันว่าพี่กุ้งมีอะไรมา
วันนี้ก็มีแต่ไม้ฟอร์มเล็กๆอะครับเอาไม้เล็กมาวันนี้มี
ค่ะ มีไม้สวยๆมานะคะ
วาสนาแคะ
วาสนาแคะนะคะ
ครับด่างแคะครับอันนี้อยู่สามสองร้อยห้าสิบ
เท่าไหร่คะพี่ สองร้อยห้าสิบนะคะ
ครับ
สวยนะเนี่ย สวยมากเลยนะ
คือฟอร์มพุ่มเขาจะไม่โตเขาจะแคะอยู่
ค่ะเขาจะอยู่แค่นี้ใช่ไหมคะพี่
ครับอยู่แค่นี้
อืม
อันนี้เป็นกุหลาบพันปี
กุหลาบพันป
ที่เขาเรียกกุหลาบพันปีเพราะยอดยอดอ่อนเขาเหมือนดอกกุหลาบครับ
ี ค่ะ
อันนี้อันนี้อยู่สองร้อยอันนี้ร้อยห้าสิบ
สวย อันนี้สองร้อยบาทนะคะ
ครับอันนี้พุ่มเยอะกว่า
อันนี้ร้อยห้าสิบนะคะ ต้นนี้เนาะ
ครับ
กุหลาบพันปีนะคะ อันนี้ราคาพี่
คล้ายๆต้นนี้ต้นนี้ยูโอนิมัสยูโอนิมัสนี่มันจะเป็นไม้แบบคล้ายๆกันแต่ข้อสั้นกว่าใบใบลายชัดกว่า
ค่ะ
ยูโอนิมัสอยู่สามร้อย
สวย อันนี้อยู่สามร้อยนะคะ
ครับอันนี้หายากนิดนึงและเป็นไม้ประเภทอวบน้ำ
ค่ะ ตัวนี้เป็นไม้อวบน้ำ
นะไม้อวบน้ำอยู่ในอันนี้ประตูประตูลาก้าครับเขาเรียกประตูลาก้า
นี่นะคะ ประตูลาก้า
ครับ
เท่าไหร่คะเนี่ยกระถางเนี้ย
กระถางนี้อยู่พันหนึ่งแต่กระถาง
หนึ่งพันบาทนะคะ
กระถางพวกนี้อยู่สองร้อยครับเขาเขาจะเลี้ยงเขาจะโตช้านิดนึงอันนี้คือใช้เวลาเยอะถึงจะโตได้แค่นี้
กระถางนี้ สองร้อยบาท ค่ะ แล้วก็มานี่เลยกวักใบโพสวยๆ
ต่อ อันนี้อยู
นี่่
มีอยู่สองกระถางครับ
ใครที่ยังไม่ได้นะคะ
นี่ครับลายสวยๆเลย
นี่ลายสวยๆนะคะ มีสองต้น
คือสามารถไปแยกได้เลย
ใช่ค่ะดูดูดูต้นเขานะคะ
เนี่ยเขามีเยอะเลยสามหน่อสามหน่อเลย
มีสองสามหน่อเลยนะคะ ในนี้นะ
อันนี้อยู่เจ็ดร้อยห้าสิบ
อันนี้เจ็ดร้อยห้าสิบเหรอคะพี่
ครับกระถางละเจ็ดร้อยห้าสิบ
เจ็ดร้อยห้าสิบทั้งสองกระถางเลยเหรอคะ
ทั้งสองกระถางเลยครับ
สวยมากนะคะท่านผู้ชมนะ ใครยังไม่ได้นะคะ นี่ทักหาพี่กุ้งเลยนะคะ
ครับลายสวย
ค่าส่งอยู่ที่เท่าไหร่คะพี่
ก็ถ้าส่งอยู่กระถางละแปดสิบบาท
ค่าส่งอยู่กระถางละแปดสิบบาทนะคะ ไม่แพงเลย ราคาดีมาก อันนี้ค่ะพี่
อันนี้เป็นเป็นไม้ที่หายากอีกตัวหนึ่งเวลาเขาโตแล้วเขาจะสวยอย่างเงี้ยอันนี้เป็นเล็บคุดหยิบเงิน
ค่ะ เล็บคุดหยิบเงินนะคะมีใบหยิกๆแบบนี้เลยนะคะ
ครับหยิบเงิน จะมีไซส์เล็กๆมาให้ดูไซส์อย่างเงี้ยหรือว่าโตไป
ค่ะ ไซส์ใหญ่นี่เท่าไหร่คะ
ไซส์ใหญ่นี่อยู่พันสองครับเพราะว่ากว่าจะเลี้ยงได้แค่นี้คือเขาโตช้าช้ามาก
พันสองนะคะ ค่ะฟอร์มสวยเหมือนไม้ดัดเลยนะคะ
ครับ จะมีไซส์เล็กๆอยู่สองร้อย
นี่ไซส์เล็กๆนี่อยู่สองร้อยนะคะกระถางละสองร้อยบาท
ครับ กว่าจะได้แค่นี้คือเขาโตช้าอยู่เหมือนกัน
ค่ะ แล้วตัวนี้นะคะพี่
ตัวนี้มันก็เป็นเล็บตระกูลเล็บคุดเหมือนกันอันนี้คือเล็บเล็บคุดใบบิด
ค่ะ อ่า เล็บคุดใบบิดนะคะ
ใบบิดเขาเรียกใบบิดแต่นี่มันหยิบเงินคือมันเป็นอันนี้เป็นเป็นก้อนๆเลยเหมือนเหมือนอ่านี่เป็นหยิบเงินนี่ใบบิด
ค่ะ นี่เป็นหยิบเงินนะคะหยิบเงิน <laughs> ค่ะ
ครับใบบิดอยู่แปดสิบบาท
อันนี้ ใบบิดแปดสิบบาทนะคะ
อันนี้ยังหาได้หาง่ายอยู่แปดสิบบาท
อ่า แล้วต้นนี้ค่ะ
อันนี้เล็บคุดบริพัตร
เล็บคุดบริพัตรนะคะ
บริพัตรครับอันนี้อยู่สองร้อย
สองร้อยบาทนะคะ
ครับบริพัตร อันนี้เป็นโสมเรียกโสมไทยด่าง
สวย โสมไทยด่างนะคะ
ครับ โสมไทยด่างอยู่กระถางละสามสิบบาท
กระถางละเท่าไหร่คะ สามสิบบาทนะคะท่านผู้ชมนะ โสมไทยด่างนะคะ วันนี้พี่กุ้งเอาไม้มาไม่เยอะนะคะ
ไม้ไม้มาน้อยวันนี้มาน้อยไม่เยอะ
<laughs> ไม้มาน้อย
ตัวนี้เป็นตระกูลวาสนาครับ
วาสนาอะไรคะพี่
โตขึ้นก็สวยวาสนาอินโดนี่เรียกวาสนาอินโด
วาสนาอินโดนะคะกระถางนี้เนาะ
ครับ
เท่าไหร่คะพี่
ครับ อันนี้อยู่สองร้อยครับ
สองร้อยบาทนะคะ สวยมากเลยนะคะ
นี่ก็จะเป็นสาวสันทราย
อันนี้ สาวสันทรายนะคะ
ครับสาวสันทรายด่าง
สาวสันทรายด่างดูนะคะเดี๋ยวนี้มีดอกสวยค่ะ
เนี่ยดอกก็จะเป็นอย่างนี้ดอก ดอกก็สวย
สาวสันทรายด่างค่ะกระถางเท่าไหร่
กระถางละสองร้อยครับ
ราคาเท่ากันเลยใช่ไหมคะพี่
เท่ากันครับสามกระถางนี้กระถางกระถางละสองร้อย
สองร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมนะ กระถางละสองร้อยบาทนะคะ
มาเป็นไม้ตัวนี้
นี่
ครับนี่ไม้แปลกๆเขาเรียกเอ็มญี่ปุ่นครับมันน่าจะอยู่ใน
ค่ะ ค่ะ
ตระกูลพวกข่อยพวกชาวฮกเกี้ยน
อ๋อตระกูลข่อยนะคะ
คล้ายๆกันเพราะใบคล้ายๆเหมือนกัน แต่อันนี้ชอบแดดเพราะยิ่งแดดมากคือเขาก็จะด่างเยอะ
นี่นะคะเขาด่างสวยนะคะ
เนี่ยเวลาโตโตแล้วจะเป็นแบบคล้ายแบบนี้
ใบ ใบเหมือนข่อยนะคะ
เอาไปเหมือนข่อยครับแต่ว่าเขาเรียกเอ็มญี่ปุ่น
อ่า เอ็มญี่ปุ่นเหรอคะ
ครับเป็นไม้หายากตัวหนึ่ง
ไม้หายากนะคะ กระถางเท่าไหร่คะ
กระถางนี้อยู่สองร้อยครับ
กระถางเล็กสองร้อยนะคะ
ครับ
นี่นะ กระถางใหญ่นี่นะคะพี่
และพันห้าครับเพราะว่านั้นก่อนจะเลี้ยงได้ใหญ่ขนาดนั้นคือมันมันมันใช้เวลา
กระถางใหญ่นี่พันห้านะคะ ใช่ครับเป็นเหมือนไม้แคะด้วยนะคะพี่ค่ะ
เหมือนไม้แคะครับฟอร์มไม้แคะ
อันนี้ค่ะ
อันนี้เขาเรียกแผ่บารมี
แผ่บารมีเขาต้นใหญ่กว่านี้ไหมคะพี่
ฮะ คือฟอร์มเขาก็จะแผ่อย่างเงี้ยคือเขาใหญ่ก็คือเขาก็ใหญ่แผ่แตกออกไปอย่างเงี้ย
อืม ก็อาจจะแตกออกมานะคะ
ครับคือการกิ่งก้านเขาจะใหญ่ขึ้นแต่ว่าฟอร์มเขาจะเตี้ยอยู่อย่างนี้
ค่ะ
ไม่สูงจะแผ่เรียดๆอันนี้อยู่สองร้อยเหมือนกันครับ
เอ่อ นี่เท่าไหร่คะพี่ สองร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมนะ แผ่บารมีนะ เคยเห็นของบ้านพี่กุ้งแล้วสวยมาก
ครับไม้ยิ่งใหญ่ยิ่งยิ่งโตใหญ่ยิ่งสวยครับ
ก็แตกออกทุกทิศทุกทางนะคะ อันนี้คืออะไรคะพี่
อันนี้อยู่ในตระกูลแอนโทเรียมเป็นหน้าวัว
แอนโทเรียมหน้าวัวต้นนี้เหรอคะ
ครับ
ใช่อันเดียวกันไหม
นี่แม่เขา
อ๋อนี่ต้นแม่นะคะ
อันนี้ลูกเขาเลิกแยกมานี่หน่อแยกมานี่คือ
อ่า อันนี้ลูกนะคะพอ
เขาเรียก angel wing
อ๋ อ
angel wing
พอเขาแก่ตัวไปเขาก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่คือเขาจะเป็นกระดูกลายก็ขึ้นโชว์กระดูกอย่างเงี้ยค่รับอยู่ในตระกูลหน้าวัวครับอยู่ในตระกูลโชคเก้าชั้นเดี๋ยวนี้กำลังกลับมาเล่นอยู่
นี อยู่ในตระกูลหน้าวัว ค่ะ
เพราะไม้โชว์อันนี้คือไม้โชว์ฟอร์มกระดูกแล้ว
ค่ะต้นแม่นี่เท่าไหร่คะ
กระดูกใบ ต้นแม่อยู่สองพันครับ
สองพันนะคะ
อันนี้กระถางละห้าร้อย
อันนี้ต้นลูกนะคะ
เอาต้นลูกเอาไปเลี้ยงก็เนี่ยเริ่มเริ่มมาแล้ว
กระถางละห้าร้อยนะคะ อันนี้เริ่มเริ่มเริ่มนะคะ
ลายเขาจะคือ คือมาแล้วมาอีกหน่อยเขาก็จะเหมือนแม่
ค่ะ นี่กระถางละห้าร้อยนะคะ แล้วก็มาเงินหนาค่ะพี่
เงินหนาครับ
วันนี้พี่กุ้งมีสามกระถาง
นี่ก็ห้าร้อยเหมือนกัน ครับสามกระถาง
ห้าร้อยบาทค่ะท่านผู้ชมสวยมากเลยนะ
ราคาเดียวกันหมดครับอยู่ที่เลือกเอา
อ่าใครเร็วใครได้นะคะ
ครับ
ห้าร้อยบาทนะคะ สวยมาก ใครเร็วใครได้นะคะ ใครดูคลิปก่อนทักมาก่อนเลยนะคะ
แล้วก็จะเป็นตัวนี้เราเสนอเป็นโกศลนอกยูโรป้าเขาเรียกยูโรป้า
โกศลนอกนะคะ ยูโรป้านะคะ
ครับ ชอบแดดเลี้ยงแดดมากก็จะออกชมพูเลย
ค่ะ เท่าไหร่คะพี่
อันนี้อยู่สามร้อยห้าสิบครับ
สามร้อยห้าสิบนะคะ อันนู้นขายไหมคะที่อยู่ข้างหลัง
อันนี้เขาเขาเอาแล้ว
อ๋อ นั่นติดจองเรียบร้อยแล้วนะคะ
ติดจองแล้วครับ
อ่า ขอบคุณค่ะพี่กุ้งค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ทักหาพี่กุ้งได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ